ครับผมสวัสดีครับ พบกับช่างบอลนะครับคืนดักนกดักไก่นะครับ ช่างบอลคนอีสานเมืองอุดรนะครับ ครับผมวันนี้ช่างบอลก็จะมารีวิวเป็น ทำคืน ดักนกกวักนะครับหรือว่าดักพังพรหรือดักไก่ป่านะครับ ก็มีหลักสแตนเลสครับ ก็หลักเคลือบทองแดงก็มีนะครับ ท่านก็ถามมาก็ สั่งได้เลยนะครับก็สั่งทำก็ คือ1วัน2วันก็ ผมจะจัดส่งให้นะครับตอนนี้ก็กำลังทำจัดส่งให้นะครับก็ ตัดหลอดทีนี้ก็จะเป็นหลอดแบบนี้นะครับ นี่ครับผม ก็จะมีหลอด พันด้วยเชือกไนล่อน ก็มีอีกแบบนะครับนี่ครับผม ก็เป็น คืนดักนกกวักนะครับอันนี้เป็นคืนแขนครับผม นี่ผมก็ทำไว้เพื่อจะรีวิวให้ดูครับว่า มันก็จะเป็น บ่วงบ่วงนะครับเป็นบ่วงบ่วงติดกันไว้เลยนะครับนี่ครับ มันก็จะเป็นสายเมนครับ นี่ผมถ่ายคนเดียวนะครับ นี่ผมถ่ายคนเดียวนะครับก็เลยอันนี้ ก็ ใช้สาย PE ก็สาย PE ต่อไปเอ็นแบบนี้นะครับ ต่อไปเอ็นแบบนี้ ก็จะเป็น PE แบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเชือกหนังถัก ก็เป็นสายเมนโยงหลัก โยง บ่วงนะครับโยงบ่วงเป็นให้บ่วงติดติดกันนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ครับ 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 ก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็มีสีดำสีน้ำตาลสีเขียวนะครับ ลำโพงก็เป็นลายพรางแบบนี้ครับลำโพง อันนี้ก็เป็น ท่อหุ้มครับท่อหุ้มหดนี่ครับเป็น ผมก็จะมาทำใส่หลอดแบบนี้ครับผม ก็เอามาใส่หลอด แต่ถ้าพันด้วยเชือกก็จะเป็นแบบนี้ครับผม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ สนใจสั่งได้นะครับก็อันนี้ก็เป็นเอ็นครับเป็นเอ็นที่ ช่างบอลสั่งมาทำส่งให้ลูกค้าครับ ท่านที่อยากเจออยากเห็น เอ็นดักนกเขาใหญ่นะครับนี่ครับผม อันนี้เป็นงานคืนดักไก่ป่านะครับ นี่ครับผมอันนี้เป็นเอ็นดักนกเขานะครับก็ ต่อด้วยสาย PE ครับผมอันนี้ก็จะทำจัดส่งให้ลูกค้านะครับลูกค้าสั่งมาก็ได้พันหลอดเรียบร้อยครับ นะครับผมเดี๋ยวผมจะออกมาให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มันจะเล็กกว่าพวก ช่วงสีแดงสี นี้นะครับนี่ก็จะเป็น เอ็นดักนกเขานะครับ ผมก็ได้ อันนี้ก็อยู่ประมาณสัก100 กว่าเส้น ไม่ใช่ครับ ก็อยู่ที่1,000 เส้นนะครับ นี่ครับผม เป็นพันเลยนะครับ เป็นพันเส้นนะครับ ก็จะทำส่งให้ลูกค้านี่ก็เป็น 3,000 เส้นนะครับ ทำคืนดักนกเขานะครับ ส่งให้ลูกค้า เผื่อพี่นะท่านไหนสนใจสั่งได้นะครับผม ก็ ใส่รังเก็บให้เรียบร้อยนะครับ ก็ต่อด้วยสาย PE สีน้ำตาลครับผม ถัก8นะครับ นี่ครับผม ก็สีดำก็มีครับ ต่อไปเอ็นสีดำ สีดำถัก4นะครับ อันนี้ก็ถัก4ครับ ไม่ใช่ถัก8ครับหลงครับ หลงลืมไปนะครับ <laughs> งานเยอะครับช่วงนี้ก็ขอขอบคุณ FC มากๆนะครับ ที่สั่งอุดหนุนกับช่างบอลมาตลอดเนาะครับเนาะก็ช่างบอลฝาก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ช่างบอลมาตลอดนะครับยังไงก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่ใครทำคลิปออกมาเป็นยังไงหรือยังไงก็ไม่ว่ากันนะครับ คนเราก็ ทำคลิปแต่ละอย่างออกมาไม่เหมือนกันนะครับอย่า ก็ไม่ว่ากันเนาะครับเนาะก็อันไหนเราจะขายให้ ทาง ขายของทางออนไลน์ก็เราเดินทางไม่ได้เนาะครับเนาะไปซื้อไม่ได้เราก็สั่งได้นะครับสั่งได้ครับผมก็มี บริการเก็บเงินปลายทางหรือไม่สะดวกหรือยังไงก็ หรือจะโอนหรือจะเก็บปลายทางสั่งได้นะครับไม่ยากเนาะคืนช่างบอลนะครับ ก็คืนช่างบอลก็ คืนแขน40บ่วงก็41บ่วงก็400บาทนะครับ400บาทก็จะ ค่าจัดส่งเก็บปลายทาง30บาทเนาะครับเนาะช่วงนี้ครับนะครับเป็นคืนดักนกเขาผมก็จะมาจัดใหม่นะครับ ถ้าเป็น15หลัก3ชุดก็อยู่ที่ จัดโปรของตอนนี้เดือนกันยานี้ไปถึงปีใหม่แล้วครับก็จะมา3ชุด15หลักก็อยู่ที่950บาทนะครับรวมเก็บเงินปลายทางนะครับคืนดักนกเขานะครับ15ชุด3ชุด5 3ชุดนะครับก็อยู่ที่950บาทนะครับรวมเก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าเอาชุดเดียวก็300บาทนะครับถ้าเอาชุดเดียว300บาทนะครับครับผม ถ้าเก็บปลายทางก็บวกเพิ่มอีก30บาทนะครับเนาะก็เป็น330บาทนะครับเนาะ หรือถ้าท่านไหนเอา21หลัก นะครับเนาะ21หลักก็ตอนนี้ก็อยู่ที่380บาทนะครับ380บาทนะครับเนาะอยู่ที่21หลัก380บาทนะครับเนาะ ก็จะรวมเก็บเงินปลายทางให้เรียบร้อยเลยนะครับ21หลักเนาะครับเนาะ ก็เป็นคืนดักนกเขาเป็นเอ็นแล้วก็ ตอนนี้ก็มีเอ็นสีออกฟ้าใสๆก็แบบนกไม่เจอแล้วก็มาเป็นสีเขียวแล้วช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนหญ้าเขียวนิดๆนะครับ สั่งได้นะครับ ถือว่าเอา25หลัก25หลักก็ อยู่ที่400นะครับอยู่ที่450บาทนะครับ450บาทนะครับ450บาทนะครับครับผม ถ้าโอนก็450บาทถ้าเก็บปลายทางก็30บาทนะครับเนาะก็ประมาณนี้ครับทุกอย่างนะครับผมจะถ้าเก็บปลายทางผมจะบวกเพิ่มอยู่ที่30บาทนะครับเพราะช่วงนี้ก็คือเขา เก็บผมมาผมก็ต้องเก็บต่อนะครับเพราะว่า ผมก็ต้องเสียค่าส่ง นะครับเนาะก็30บาทนะครับเนาะค่าส่งถ้าโอนก็ ธรรมดาแบบนี้ครับผม หรือจะเอาคืนหลักไก่ดักไก่ป่านะครับก็มีอยู่นะครับก็ชุดละ500นะครับ550บาทนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาลดราคาลงให้เพื่อโควิดนะครับ ไปถึงสิ้นเดือนนะครับเป็นหลักสแตนเลสนะครับ หลักสแตนเลสนะครับ500นะ550บาทนะครับ550บาทนะครับบ่วงเดียวหรือผีเสื้อนะครับอยู่ที่ ใน บริเวณอยู่ที่30บ่วงนะครับหรือท่านไหนจะเอามากกว่านี้ก็ ราคาอีกหนึ่งนะครับอันนี้ราคาหลักๆนะครับ ครับผมก็คืนผีเสื้อ15หลัก31บ่วง30บ่วงก็อยู่ที่550นะครับ ถ้าเก็บปลายทางก็580บาทนะครับก็ประมาณนี้นะครับเนาะ นะครับหรือบ่วงเดียว31บ่วง ก็อยู่ที่ราคา550บาทนะครับจากสแตนเลสนะครับ หรือหลักเคลือบทองแดงก็อยู่ที่500นะครับ500รวมส่งเลยไปเลยนะครับก็จะมาจัดโปรให้นะครับ500รวมส่งไปเลยนะครับ ครับผม ก็ประมาณนี้ครับ สนใจหรือข้องใจยังไงก็สั่งได้ครับพอดีผมก็มีเอ็นสั่งมาเยอะก็ทำส่งให้ลูกค้าก็ต่อไปเอ็นไว้นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับ หรือผมขาดปกป้องสิ่งไหนก็ที่ รีวิว ไม่พบไม่เจอไม่อะไรก็ลองโทรสอบถามได้นะครับบางทีผมมีทุกอย่างนะครับ ก็บางทีผมก็ได้เอาออกมาครับก็อยู่ในรังนะครับ ผมไม่ได้เอาออกมาก็อยู่ในรังก็มีนะครับ สั่งได้ครับผมสั่งวันนี้2วัน3วันสั่งได้ครับเพราะว่าผมก็ติดคิวนิดๆหน่อยๆนะครับก็บางทีผมก็เลิกงานตอนเย็นนะค่อยมาทำให้ครับ ผมก็มานั่งทำงานคืนดักพังพรครับตอนนี้ผมก็มาทำคืนดักพังพรส่งให้ลูกค้านี่นะครับ ก็เป็นคืนดักพังพรนะครับ นี่ครับผม ก็เป็นงานคืนดักมังพรนะครับ ก็จะแบบ ใส่หลักเคลือบทองแดงธรรมดาครับ อันนี้ก็หลักอยู่หลักดักมังพรอยู่ที่ชุด ถ้าแบบนี้นะ6 บ่วง 6 บ่วงก็อยู่ที่70 บาทนะครับ70 บาท นะครับ70 บาทนะครับ ต่ออันนะครับต่อชุดนี้นะครับ6 บ่วงนี้ครับ ก็มีหลังหนึ่งนะครับ หลังหนึ่งก็70 บาทนะครับ70 บาท นี่ครับผม สั่งได้ครับก็ค่าส่งไกลๆนะครับเนาะ50 30 บาทก็ว่ากันไปนะว่าค่าส่งนะครับเนาะแต่ว่าพอผมขายก็หลังละ70 บาทนะครับ ก็จะมา ลด ให้นะครับนี่ครับ เราก็จะทำเป็น หลังๆไว้แบบนี้นะครับนี่ครับผม ก็ทำเป็นชุดแบบ1 บ่วง 2 บ่วง 3 บ่วง 4 บ่วง 5 บ่วง 6 บ่วงนะครับ6 บ่วงนะครับ เอาไปดักนกกวักนกไก่นาก็ได้นะครับ ริมคลองริมอะไรก็ได้นะครับ ก็เอาไปเสียบลงดินแล้วก็ อยู่แบบนี้ได้เลยนะครับ ติดแน่นอนครับไม่ นี่ครับ ติดแน่นอนครับ ก็ได้ตัวแน่นอนครับ หรือท่านไหนขี้เกียจทำก็ ขาโก่งขาอะไรก็เอาหลักของผมไปเสียบไว้แล้วก็เดี๋ยวมันเดินลอดในบ่วงนี้ได้เลยนะครับ ครับผมเนาะไม่ว่ากันนะครับ แบบไหนชอบแบบไหนก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0839172872 นะครับ ช่างบอลวันนี้ก็จะมารีวิวเป็นคลิปสั้นๆ ก็จะเร่งมือทำงานให้ลูกค้าก่อนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับที่แจ้งราคาไว้นะครับ ก็ สอบถามอีกทีได้ครับ จะเอานอกเอาน้อยเอามากก็สั่งได้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมผมนะครับ ก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดู วันสองวันบางทีไม่ได้รีวิวก็ผมก็ทำงานแบบนี้นะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับผมทำเสร็จแล้วก็จะมารีวิวของให้ดูนะครับ ก็รอติดตามชมช่างบอลไว้ครับกดติดตาม Subscribe ไว้ครับ กดกระดิ่งเพื่อจะได้ทราบคลิปก่อนใครนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ